สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับ HydroPalmnic เนาะเริ่มต้นบรรยากาศในคลิปมาแปลกๆแบบนี้เพราะว่าผมไม่ได้อยู่ที่บ้านตัวเองนะครับแต่ว่านี่คือบ้านของพี่ทวีลูกฟาร์มคนใหม่ของผมนะครับที่เห็นอยู่นี่คือโต๊ะปลูกนะครับมีสองตัวแบบนี้เพราะว่าเราจะเริ่มปลูกกันที่ยี่สิบกล่องปลูกนะครับ เริ่มต้นมาเราก็มาสอนพี่ทวีในการนวดฟองน้ำนะครับเพราะว่าวันนี้ผมได้เพาะเมล็ดมาแล้วนะครับ พี่ทวีจะต้องทำการปักเมล็ดลงฟองน้ำในวันนี้นะครับแล้วก็มีกำลังใจมากมายก่ายกองนะครับให้กำลังใจอยู่ข้างๆแบบนี้นะครับ วิธีนวดฟองน้ำไม่ยากนะครับแต่ว่าที่ยากน่าจะเป็นการคีบเมล็ดลงฟองน้ำแบบนี้นะครับแต่ว่าลูกฟาร์มคนใหม่ของผมก็ทำได้ดีนะครับอาจจะเป็นเพราะว่ามีกำลังใจดีจากคนรอบข้างนะครับ สำหรับขั้นตอนในการย้ายเมล็ดลงฟองน้ำแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือมือเก่าที่เก่าเกมแล้วผมก็ยังแนะนำว่าให้ใจเย็นๆนะครับเพราะว่าขั้นตอนการเพาะเมล็ดเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆนะครับถ้าเราทำขั้นตอนนี้ได้ดีงานที่เหลือก็สบายแล้วนะครับ ขั้นตอนนี้ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆทำไปใจเย็นๆนะครับจะเพาะเมล็ดไปเปิดเพลงฟังไปก็เข้าท่าดีเหมือนกันนะครับผมเองก็ทำอยู่บ่อยๆแต่ว่าพี่ทวีนี่วันนี้มีกำลังใจไม่ขาดเลยนะครับก็มีคุณพี่ภรรยามาคอยถ่ายรูปให้กำลังใจแบบนี้นะครับเสร็จจากการเพาะเมล็ดแล้วนะครับเราก็จะมาทำการสอนพี่ทวีในการผสมปุ๋ยนะครับเพราะว่าในชุดปลูกที่พี่ทวีสั่งไปเนี่ยมีปุ๋ยด้วยนะครับซึ่งเป็นปุ๋ยแห้งลูกฟาร์มจะต้องมาผสมปุ๋ยเองแบบนี้นะครับสำหรับคนที่อยู่ใกล้ๆนะครับอยู่ยะลาเหมือนผมเนี่ยผมก็สามารถไปสอนให้ถึงที่บ้านได้แบบนี้นะครับ ไม่แน่ใจนะครับว่าผู้ปลูกท่านอื่นนั้นผสมปุ๋ยอะไรก่อนนะครับแต่ว่าส่วนตัวเวลาทำงานผมจะมักจะผสมปุ๋ย B ก่อนนะครับเพราะรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเลอะเทอะดีนะครับนี่กำลังใจก็ยังอยู่ไม่ขาดเลยนะครับ ผสมปุ๋ย B เสร็จกรอกใส่ขวดเก็บไว้แล้วก็แน่นอนนะครับมีปุ๋ย A ด้วยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้สองอย่างนะครับทั้งปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B เนาะผสมปุ๋ยเสร็จกรอกเก็บใส่ขวดเก็บไว้ในที่ที่ไม่โดนแสงแดดนะครับ สำหรับวันแรกของลูกฟาร์มคนใหม่ของผมก็จะมีภารกิจประมาณนี้นะครับส่วนอาทิตย์หน้าเราจะทำการอนุบาลแล้วก็เพาะต้นกล้ารุ่นต่อไปนะครับ ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามนะครับสุดท้ายนี้ผมขอทุกคนแข็งแรงแข็งแรงเหมือนผักที่ลูกฟาร์มผมปลูกนะครับจนกว่าจะพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ